สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับผม สวัสดีกับสาวหัวหยอง ตื่นมาใหม่ๆเลย เพิ่งถอดชุดนอนออกให้ อืม เอาย่างมาหน้าบ้าน อืม แหม นี่นี่เป็นหวัดกะเริ่มดีขึ้นแล้วพี่น้อง เอ่อเอ่อ เอาเปิดประตู เอาแล่นไปแล้ววันนี้ อืม เริ่ม เริ่ม เริ่มไข้แน่แล้ว อืม ขี้มูกขี้มูกก็เริ่มแห้งแล้ว ก็สิมีจะไอเล็กน้อยแม่เพิ่นก็เอ่อ ป้อนยา ป้อนยาลดน้ำมูกลดหยังอยู่ อืม อากาศมันเปลี่ยนคือยังมื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาบ่มีแดดเลยพี่น้อง อืม บ้าน บ้านทุ่งบ่มีแดดเลย เห็นจั่งซี้เดี๋ยวตอนเที่ยงๆนี่อาจสิมีแดดครับผม อาจสิร้อน ร้อนแบบร้อนอ้าวแหมพี่น้อง อืม นั่นแล่นไปแล้ว ไปอย่างเดียว มันสิแล่นไปไสสิไปบ้านย่า บ้านย่าบ่มีคนอยู่เด้อเดี๋ยวนี้ เพราะว่าลุงใดไป เอ่อ ลุงใดป้านวลไปสามเขาอยู่จังหาร ไปไสมันเลอะ มันเลอะมาย่างกลับมา มีแต่ตม มีแต่ขี้ตม มามา มีแต่ตม เห็นบ่นั่นมีแต่ตม มาเร็วมาเร็ว มันมีแต่ตมเร็วๆกลับมาเร็วๆไปบ่ได้เลยเนี่ยมาย่างมาอย่าไปเด้อลูก เนี่ยมันมียาตม ย่างเล่นจั่งซี้ล่ะพี่น้องยามมื้อเช้า อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นั่นเห็นบ่ ใส่ลวดหนามปักหัวเลยบ่ ใส่ใส่ใส่ แตกบ่ อืมลวดหนามปักหัว <laughs> ดื้อหลาย ไหนไหนพ่อมึงเนี่ยเดี๋ยวแม่ด่าอีก เอ้ยเลือดออกวะเฮ้ยมึงหัวก่อน ย่างเข้าไป ถือลวดหนามปักหัว โอ้ยไปเมียก่อนเว้ยเมียก่อนเว้ยเมียก่อนเว้ย เมียก่อนหนู มาเมียก่อนเว้ย เมียเมียเฮ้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 ยเล่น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 เฮ้ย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 เล่นกันเว้ยเล่นเล่นเฮ้ยล้มล้มล้มเฮ้ยเล่นเล่นอู้ออกกำลังกาย อู้เข้าบ้าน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 อู้ เร็ว บ่อยากเข้าบ้าน พอมาหอดเฮียนเรียนเห็นประตูบ่เข้าเลยพี่น้อง มันอยาก ไปเที่ยวอะนะจะเก็บผ้าไปไถได้บ้านก็บ่ได้ ไป โอ้ยหมาน้อยก็เล่นได้อยู่กับทงกับทานี่แหละพี่น้อง ก็ค่อยระมัดระวังเอาย่าน เล่นนงเล่นน้ำอืมย่านตก น้ำตกท่าเพราะว่าหลุมบ่ว่า เอ่อสาน้ำมันหลาย นำถนนหนทาง เผลอบ่ได้เด้นี่นี่ ก็ลักยางก็ยังอยากไปไหม นำไร่นอกไร่นา มีน้ำลงเล่นน้ำแล้วมึงเอ้ย เนี่ย นี่พ่อเข้าบ้านก่อนเด้อ เออไปก่อนเด้อ ไปก่อนเด้อ ฮะ มาเปิดประตูรีโมทดิ ประตูรีโมทมีสัญญาณกันขโมยพร้อม สัญญาณกันขโมย มักกะลอง เห็นปะมันกระดังเห็นไหมเวลายกประตู หาเงินเฮ็ดฮั้วอยู่ มีเงินพุ่นละจังสิเฮ็ด หาเงินทำรั้วอยู่ ยังไม่มี ก็ยังไม่ได้ทำครับผม ใจเย็นๆ มามามา มา ไปหาแม่จ๋าปะ ไปไปไป ปิดปิดปิด ปิดเฮียน นั่นมันสิซนน่ะแม่ย่างหยังมึงเนี่ย อ้าวปิดประตูเลยเด้ ปิดประตูรีโมท เอ็ดเอ็ดประตูรีโมท ปึ๊บ โอ้ย อ่าอ่าอ่าพ่อเปิดให้แล้ว <laughs> เอาลุกขึ้น ลุกขึ้นพ่อเปิดให้แล้ว ลุกขึ้นลุกขึ้นพ่อเปิดให้แล้วอ่าพ่อเปิดให้แล้ว เพิ่นเครียดว่าตาหน่อยปิด อีหยังก็มีจะให้หลายนี่ หึ เลอะบ่บัดนี้ ฮะ มันเลอะบ่มานี่พ่อปัดให้ บ่ตาหักเลยบัดนี้ เลอะเลย มีจะให้ ย่างลงไปเด้อตกเด้อ เออโดดลงไปเลยโดดเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนึ่งสองไม่ใช่สิโดดเด้อพี่น้อง one two three อ้าว one two three เอานับนับ one two three เอา เอานับไหมนับไหม one two three เอา one two three อ้าว โอ้ เยี่ยมมากเยี่ยมมาก บ่ต้องซอยเพิ่นพี่น้อง น้ำนั่นแหละ ขึ้นมา น้ำนั่นแหละมาขึ้นมาเร็ว มันเล่นไม่ได้นะน้ำอ่ะ ต้องกลัวน้ำนะ อะไรนะ ปลา ปู โอ้ยตาย โอ้ยเอาขึ้น One two three One two three แม่เอ้ยไปจัดการอาบน้ำให้ลิงหน่อยแล้วเนี่ย นั่นละเล่นไลน์หายใจไปสมัครน้ำลายแล้ว อย่าโดดอย่าโดดโอ้ยมันสิถือกไม่ถือกไหลแล้วแม่เอ้ยเห็นปะเพิ่นก็ไปคันละข้างแต่ว่าเกลียวกลางที่มันตีเอ่อกันนะมันมันหายธรรมดามันสิมีหมองเหล็กหมองมากลางตีให้มันกลางว่านแหมพี่น้องอืมอันนั้นมันหายบ่ได้เอาตะปูสอดใส่บ่ได้เอาหัวน็อตสอดใส่เวลาตีมันยังสิดังป้องแป้งป้องแป้งเวลามีลมมีหยังเวลาคนเข้าประตูมันก็เออเวลาคนเปิดประตูมันก็ได้ยินเสียงหมาก็ได้ยินเสียงแหมอ่ะตาหน่อยไปก่อนครับผมอืมพาที่นี่ย่างเล่นไปไปไปหาแม่ปะมื้อนี้บ่มีคนอยู่ลุงใดก็ไปสามสามเขาอยู่จังหารอ่ามีแต่ตาหน่อยกับแพรว่าเฝ้าบ้านเฝ้างัวโอ้ยเฝ้าควายเนาะไปก่อนครับนี่เถียงเถียงหน้าที่ตาหน่อยว่าปีหน้าว่าตาหน่อยว่าสิยกไปไว้พุ่นแต่ว่ามันสิทนหรือเปล่าหรือสร้างมาตรฐานเลยยกไปไว้กลางหน้าแต่ว่าตาหน่อยย่านมันผุพังไหมก็เลยเอ้าหรือสิเฮ็ดใหม่น้องนี่สิขึ้นบ่แต่ว่ามันก็แข็งแรงอยู่แต่ว่ามันสิได้จักปีเนาะอึ๊บถึงหญ้าคามันก็ต้องเปลี่ยนไปโค้งมันก็บ่ค่อยมาตรฐานโค้งหลังคาแต่ว่าโตเฮียนนี่มันมันยังแน่นอยู่หรือตัวหน่อยสิเฮ็ดเอ่อโค้งเหล็กเอาบุมึงก่อนที่เอาไว้เลี้ยงปลาไหมเอาเอาเอาเนี่ย อย่าร้องอย่าร้องลูก ก็เอาไว้นอนพักผ่อน แต่ว่า แมง ไหนหมอ แมงมีกับไผ่หญ้านี่มันหลายพี่น้องเห็นบ่นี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 ่เขาเรียกแมงวีนี่ นี่ ขจัดบ่ได้ครับผมมันถือกันกับไผ่หญ้าเนาะ อ่ะตาหน่อยไปก่อนครับผมขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ น้องนี่นี่ รักน้อยๆแต่รักนี่นี่นานๆนะคะสวัสดีครับ